ที่อุดรธานีมีตำรวจเนี่ยเมานะฮะ
ครับ
เมากร่างคุณผู้ชมครับมีการเอาอาวุธปืนเนี่ยไปจ่อที่เด็กด้วยนะ
อืม
เด็กวัยเพียงแค่ สิบสาม ปีกลางตลาดสดคุณผู้ชมครับซึ่งโชคดีว่ามีพลเมืองดีเนี่ยเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วยเหลือกันได้ทันครับ
เลยค่ะ จัดการเลยค่ะ เก่งคักมึง มันไปด่าพ่อใหญ่อันนั้นไปด่ายายค่ะ โอ้ย
เนี่ยคุณผู้ชมในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงตำรวจคนที่เมาถือปืนเนี่ยตะโกนนะบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเพราะอะไรเพราะว่าพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาพยายามที่จะเข้าไปช่วยเด็กวัย สิบสาม ปี
ครับ
ที่ถูกตำรวจรายนี้นะฮะเอาปืนเนี่ยไปจ่อเลยเนี่ยก็มีการไล่ออกไปก่อนถามว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตำรวจคนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่มึนเมาชัดเจนนะฮะมีการขู่ทำร้ายเด็กวัย
อืม อืม
สิบสาม ปีชาวบ้านเห็นก็เลยมีการเข้าไปช่วยเหลือไว้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยที่ตลาดสดอำเภอบ้านดุงที่อุดรธานี
ครับ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมคือเบื้องต้นแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจยศผู้หมวดนะฮะก็เลยมีการสอบถามไปที่คุณยายของน้องวัย สิบสาม ปีเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าณวันนั้นน้องวัย สิบสาม ปีเนี่ยไปช่วยน้าขายของที่ตลาดนี่แหละก็หารายได้พิเศษช่วงปิดเทอมช่วงนั้นเนี่ยคือกำลังขึ้นของกันอยู่คุณผู้ชมครับก็มีการจอดรถกันจนกระทั่งตำรวจรายนี้ขับรถมาแล้วตะโกนโวยวายเลยบอกว่ารถเนี่ยมันมีการไปจอดขวางหน้ารถของเขา
เออ
ซึ่งรถคันนั้นเป็นรถของน้าของน้องวัย สิบสาม ปีเนี่ยแหละ
อา
ก่อนจะมีการสั่งให้น้องวัย สิบสาม ปีเนี่ยไปบอกคนขับเลยไปบอกน้าเนี่ยให้มาเลื่อนรถซะแต่ระหว่างนั้นน้องวัย สิบสาม ปีสังเกตเห็นว่าตำรวจรายนี้เนี่ยพยายามจะไปปล่อยลมที่ล้อ
คือเมาด้วยแล้วก็โวยวายด้วย
เมาด้วย
แล้วก็ดูพฤติกรรมไม่น่ารักอะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าใช่ไหมมาจอดรถขวางแล้วก็บอกให้เลื่อนแต่ถ้าถ้าดูเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูนะ
อืม ครับ ใช่ มันไปได้นะ
ก็จะเออมันไปได้อันนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะอาจจะดูไม่ออกเพราะว่าตำรวจนอกเครื่องแบบใช่ไหม
ใช่ฮะเนี่ย
ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มมานะครับทีนี้กลายเป็นว่าพอบอกเด็กว่าให้น้องอ่ะไปหาคนมาเลื่อนรถ
ครับ
แล้วตัวตำรวจเองจะไปปล่อยลมยางแล้วน้องบอกอย่าทำพี่อย่าทำปรากฏตำรวจเข้ามาล็อกคอ
ใช่มันล็อกคอมาบีบคอน้องเลยคุณผู้ชมครับแล้วเอาปืนเนี่ยมาจี้เอวของน้องด้วยน้องตกใจเลยสิเด็กวัยสิบสาม
อืม
ปีโดนปืนจี้เนี่ยร้องไห้ออกมาเลยแต่อย่างที่บอกโชคดีจังว่าหลายๆคนพ่อค้าแม่ค้าเขาเห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันครับ
อยู่ซื่อสิจับมาก้มหัวยิงหรือจกปืนมาตามอำเภอใจในสังคมหลายๆในหมู่ประชาชนหลายๆเนี่ยมันเป็นหน่วยมันเป็นตาเดียวเด้
เห็นบอกว่ามีมีคนไปซอย
เขาเลยมาซอย คนน้ำกันซอยเปิดตลาดนั่นล่ะ
อ๋อค่ะหมดตลาดนี่บอกค่ะไปซอยเลยอ๋อ
จ้าเขาเขา ร่วมตัวกันเบิดล่ะคนนี้ปืนเด้เขาก็เลยย่างไปพร้อมกันย่างแบบมีสติปัญญาพร้อมบ่ได้เป็นโวยวายคือตำรวจเด้
ค่ะ อืม
ตำรวจมีสติขาดสติ
ขาดสติแต่ตำรวจนี่เมาแน่นอน
เมาขาดสติพร้อมแล้วก็มีอาวุธพร้อม
อ๋อ
คุณตำรวจนี่เป็นผู้หมวดอยู่ที่สภ.บ้านดุงนะ
ครับ อืม
เนี่ยชาวบ้านเขาก็รู้กันเดี๋ยวมาดูว่าผู้บังคับบัญชาจะว่ายังไงบ้างอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยในมุมของคุณแม่แม่ของเด็กนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยแม่เนี่ยอยู่ที่สิงคโปร์แม่ไปทำงานที่เมืองนอกนะพอได้ข่าวแบบนี้ก็ตกใจสิเพราะว่าปืนน่ะ
ครับ เออ ใช่
ถ้ามันลั่นขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบใช่ไหมอาจจะทำให้เด็กเสียชีวิตก็ได้แม่ไม่ยอมความนะครับแม่เอาเรื่องตอนนี้อยากรู้แค่ว่าเมาแล้วขับ แล้วเมาแล้วยังพกปืน
อืม
มาในที่สาธารณะแบบนี้อีกดูซิว่าต้นสังกัดจะว่ายังไงบ้างครับ
เหมือนคือจั่งขึ้นลำกล้องนะคะ แล้วถ้ามันลั่นมาลูกหนูตายมาตอนนั้นหนูเว้าหยังได้บ่ลูกหนูเว้าหยังได้บ่คะ
โอ้
แล้วเพิ่นเป็นตำรวจเพิ่นแล้วครั้งนี้บ่แม่นเทื่อแรกคนรู้บนตลาดว่าคนคนตำรวจผู้นี้เพิ่นนิสัยเป็นจั่งใดแล้วเรื่องเพิ่นเมาแล้วขับแล้วเรื่องเพิ่นพกปืนเข้ามาสาที่สาธารณะจั่งซี้เดะ
เนาะ อืม
เขาสิบ่ถูกสอบวินัยอิหยังเลยบ่คะเขาก็ยังจะปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจซุมื้อคือเก่า
อ้าวแล้วจากข้อมูลนะเห็นว่าตำรวจนายนี้เนี่ยเคยก่อเหตุแทงเจ้าของร้านทองที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเจ็บมาตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วยังเคยใช้ปืนยิงชาวบ้านเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็แสดงว่ามีประวัติอยู่นะเนี่ย
ใช่ มีประวัติก่อเหตุอะไรแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ทีนี้ในมุมของผู้บังคับบัญชาผู้กำกับสภ.บ้านดุงเนี่ยออกมาบอกนะว่าทราบเรื่องแล้ว ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือหมวดแป้งหรือว่าหมวดติ๊ด ทุกคนเนี่ยก็รู้จักกันดี ซึ่งเขาบอกว่าผู้หมวดคนนี้เนี่ยกำลังจะไปซื้อหมูปิ้งให้กับลูก ก็ไปเจอรถเนี่ยมาจอดขวาง ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยโมโหขึ้นมา มันบวกกับการดื่มเหล้าเมาเข้าไปอีก มันก็เลยโวยวาย เหตุการณ์มันก็เลยตามคลิปเนี่ยคุณผู้ชม แต่ทางผู้บังคับบัญชาบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะจะสอบสวนเรื่องนี้ก่อน จะเรียกคู่กรณีเนี่ยมาพูดคุยกัน ซึ่งเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบให้ความเป็นธรรมกับสองฝ่ายนะฮะ ถ้าหากผิดจริงดำเนินการทางวินัยแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นฝากทางผู้บังคับบัญชาจัดการเรื่องนี้กันด้วยนะ